ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
มาตรากอกาหรือแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกด มีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว คำในมาตรากอกาที่ประสมสระเสียงสั้น เช่น มะไฟ น้ำพุ กระเช้า คำในมาตรากอกาที่ประสมสระเสียงยาว เช่น เวลา ถั่วพลู พ่อแม่ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำต่อไปนี้ มะไฟ สะกดว่า มอ อะ มะ ฟอ ไอ ไฟ อ่านว่า มะ ไฟ น้ำพุ สะกดว่า นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ พอ อุ พุ อ่านว่า น้ำ พุ กระเช้า สะกดว่า กอ รอ อะ กระ ชอ เอา เชา ไม้โท เช้า อ่านว่า กระเช้า เวลา สะกดว่า วอ เอ เว ลอ อา ลา อ่านว่า เว ลา ถั่วพู สะกดว่า ถอ อัว ถัว ไม้เอก ถั่ว พอ อู ภู อ่านว่า ถั่วพู พ่อแม่ สะกดว่า พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ มอ แอ แม่ ไม้เอก แม่ อ่านว่า พ่อ แม่
นักเรียนมาฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ พอดี สีดำ น้ำปลา ท่าเรือ เยื่อใย ใจเสาะ เหาะไป ไมตรี ปีใหม่ ไรนา หน้าที่ ขี้เถ้า เจ้าป่า อายุ บุหรี่ ตะปู หนูนา น่าอยู่ หรูหรา สาคู พะโล้ โอ้เอ้ เวที ยี่โถ โรตี ราชินี ปีมะเมีย เสียสละ จระเข้ พาหนะ